สวัสดีค่ะ ชื่อปาล์มค่ะ อายุ ยี่สิบห้า น้ำหนัก ห้าสิบ ส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบสาม ค่ะ ทำเสริมหน้าอกค่ะ สามร้อยเจ็ดสิบห้า ค่ะ MENTOR ค่ะ ทำกับคุณหมอกิตติศักดิ์ค่ะ ก่อนหน้านี้คือเป็นคนที่ไม่ค่อยมีหน้าอกอะค่ะ แล้วก็ไม่ค่อยมีความมั่นใจ ก็สวยค่ะ ทรงที่คุณหมอออกแบบให้คือสวย แล้วก็เข้ากับลักษณะของเราอะค่ะ แผลเล็กค่ะ คือเป็นโรงพยาบาลที่ได้มาตรฐานค่ะ แล้วก็การบริการของเขาโอเคเลยค่ะสำหรับใครที่กำลังหาโรงพยาบาลที่เสริมหน้าอกนะคะปามแนะนำโรงพยาบาลเลอลักษณ์เลยค่ะ สวยมั่นใจแล้วก็ปลอดภัยค่ะ